สวัสดีครับทุกๆคน ผมออร์แกนครับผม ผมอายุ สิบสอง ปีครับ ผมเป็นนักเรียน เวลาว่างผมชอบเรียนภาษาต่างประเทศครับ ผมอยากเป็นโพริก็อตคนแรกของประเทศไทยเลยครับผม แต่คนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับว่าโพริก็อตคืออะไร โพริก็อตคือคนที่อัจฉริยะทางด้านภาษา หรือเราจะเรียกง่ายๆว่าคนที่พูดได้หลายภาษานั่นเองครับผม แล้วที่ผมอยากเป็นโพริก็อตเพราะว่าผมอยากเป็นตัวแทนประเทศไทยในการพูดทุกภาษาเลยครับ ให้คนต่างชาติเห็นว่าคนไทยเองก็มีความสามารถทางด้านภาษาเช่นกัน แล้วผมคิดว่าผมมีความรับผิดชอบทางด้านภาษาในการช่วยเหลือให้คนไทยเก่งภาษามากขึ้น แล้วผมอยากให้คนต่างชาติทุกๆประเทศรู้จักวัฒนธรรมของประเทศไทยโดยการสื่อสารกับคนต่างชาตินั่นเองครับผม แล้วผมจะนำภาษาหลายๆภาษาพวกเนี้ย มาสอนให้กับคนไทยทุกๆคนนั่นเองครับผม แล้ว first target หรือว่าเป้าหมายแรกของผมนะครับ ผมจะพูดภาษาสเปนให้ได้ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน ที่ผมเลือกที่จะเรียนภาษาสเปนเป็นเป้าหมายแรก เพราะผมเห็นความสำคัญของภาษาสเปน มีคนใช้ภาษาสเปนมากถึง สามร้อยหกสิบ ล้านคนเลยครับ ท่านผู้ชม ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ประเทศที่ใช้ภาษาสเปนนั้น ยกตัวอย่างเช่น ประเทศสเปน ประเทศโซนแถบอเมริกาใต้ และอีกประเทศต่างๆเลยครับผม ผมจึงคิดว่าหากผมพูดภาษาสเปนได้ ผมได้มีโอกาสในการสื่อสารกับคนต่างประเทศมากขึ้น และเพิ่มโอกาสในการใช้ชีวิตมากขึ้นเลยล่ะครับผม เป็นยังไงฝากติดตามผลงานผมหน่อยนะครับทุกๆคน แล้วฝากสนับสนุนผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปถัดไปครับผม